บรรยากาศยามมื้อแลงมาให้ทุกคนเบิ่งค่ะ โอ้ยจะแม่นงามเบิ่งนี่ เบิ่งเอาเนี่ยค่ะทุกคน แสงแดดทุ่มหนึ่งแล้วเด้นะคะ ถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้ก็สวนผักยายเจิมนี่ เบิ่งดูเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบพอเพียงวิถีชีวิตคนบ้านป่า ชนบทสวีเดน อันนี้ก็ซักถั่ว ข้างถั่วลันเตาค่ะ นี่ค่ะเป็นจังซี่ นี่เห็นบ่ แล้วก็ได้กินค่ะ อันนี้ผักชีก็เก็บไปกินแล้วค่ะทุกคน เก็บไปกินกับป่นนี่ผักชี ถั่วพุ่มก็คือบ่ค่อยเกิดดู เอาเบิ่งเอาเกิดอยู่นี่ค่ะต้นหนึงนี่ เอาสองต้นไปผุนมีอยู่ค่ะ นี่มาเบิ่งหมองนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้มี3ดอกแล้วค่ะ เห็นบ่ อันนี้บ่แม่นดอกไม้ป่าเด้อค่ะ ดอกไม้ปลูกเองค่ะ อันนี้ สวยบ่ค่ะ กับแสงแดดพุ่น บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เห็นไหมนู่นน่ะ โอ้ดอกไม้มุงพุ่มแห่งงามค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงมาให้เบิ่งเด้อค่ะ แม่น้ำกับพูนทุกคนเด้ เงียบสงบดีแท้ค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศยามมื้อแลง ยายเจิมก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำหรอกค่ะ ทุ่มหนึ่งเฝ้ามาถ่ายคลิปไว้ทุกคนดูก่อน <laughs> เฮ้ยพุ่นเด้อทุกคนเบิ่งดูพุ่นน่ะเอาเบิ่งยายเจิมก็ได้เบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งอีหยังนี่ <laughs> ไอ้ชุดยังบ่ได้อาบน้ำค่ะทุกคนกระโจมอกอยู่เลยนะคะทุกคนเห็นไหมเนี่ยยายเจิมบ่ติ ถึงแล้วค่ะทะเลสาบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแล้วล่ะค่ะ ทุ่มหนึ่งพุ่นละตะวันก็ยังพูนอยู่ค่ะทุกคน ตะวันก็ยังสูงอยู่เลยนะคะ น้ำก็ใสใสค่ะ ยายเจิมก็จะพาทุกคนไปเดินแบบอีกคือเก่าล่ะค่ะ เดินแบบมองพุ่นละ สะพานพุ่นละค่ะ เห็นไหมคะน้ำใส แสงอาทิตย์ก็สะท้อน กับแม่น้ำค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ แดดก็ดีดีค่ะทุกคนพุ่นน่ะ เห็นบ่ไอ้เจมก็ถ่ายเบิ่งนั่นล่ะแต่ว่าอยากถ่าย หน้าเจ้าของนำซะเด้ค่ะทุกคน วันนี้ก็ใส่แว่นตากันแดดแน่ค่ะ ใส่แว่นตากันแดดบ่เห็นหน้ายายเจิมแล้วค่อยถอดแว่นเนาะค่ะ ใส่กันแดดก่อนค่ะจักหน่อยค่ะ น้ำก็ใสใสค่ะทุกคนหน้าค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วก็พาทุกคนมาชมทะเลสาบนะคะ โอ้ยต้นไม้ต้นนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สูงใหญ่ ก็สวยงามอย่างนี้แหละค่ะ เจิมก็ได้พาทุกคนมาชมธรรมชาติสวยงามนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวยายเจิ้มจะพาทุกคนไปเดินแบบ กับแสงอาทิตย์ยามทุ่มหนึ่งเดี๋ยวยายเจิ้มสิไปเอาไม้อันนั้นออกก่อนค่ะ นั่นน่ะไม้นั่นน่ะ ไม้กันนกยายเจิ้มนะคะ เดินแบบด้วยกันนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนเบิ่งดู เจิมก็พาทุกคนมาชมทะเลสาบน้ำใสสวย ไหมคะ นี่แหละค่ะยายเจิมก็อยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคน พาทุกคนชมอย่างนี้แหละ สวยมากเลยค่ะ อยากมีคนถ่ายรูปให้นี่ คือสิสวยแท้ค่ะ เจิมก็ถ่ายเองมันก็บ่ค่อยสวยปานใดเนาะค่ะเนาะ สวยบ่สวยก็เบิ่งไปเด้อค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เห็นไหมทุกคน ต้นไม้ก็เขียวไปหมดแล้วค่ะ ไปซูมออกจากหน่อยก่อนซูมเข้าจากหน่อยก่อนเนี่ยค่ะเห็นไหม ต้นไม้ก็เขียวแล้วถ่ายทุกปี ให้ชมทุกปีตรงนี้แหละค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็จะเขียวสวยงามอย่างนี้แหละ หน้าหิมะก็จะหิมะเต็มแต่ปีนี้ ปีที่แล้วไม่ได้เห็นหิมะเพราะว่าอยู่เมืองไทยปีนี้ก็คงกลับเมืองไทยอีกไม่ได้เห็นหิมะแน่นอนค่ะ ถอดแว่นตาออกแล้วค่ะเห็นหน้าตายายเจิมนะเห็นหน้าเห็นตาหน่อยนะคะโอ้โหทุกคนบ่อยากพากบ่อยากพาก เบิ่งเอาโลดค่ะ ว่ามันสวยงามมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย อิจฉายายเจิมไหมคะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ ธรรมชาตินะคะ จริงๆเลยค่ะมีความสุขมากเลยค่ะทุกคน Private Place นะคะ ที่ส่วนตัวมีทุกอย่างหาความสุขด้วยตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดชีวิตเอาไปให้ เพื่อนๆ ทุกคนทั่วโลกดูด้วยค่ะก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูคลิปยายเจิ้มนะคะทำมาก็3 ปีก่อนแล้ว3 ปีกว่าแล้วก็มาอยู่แต่บ่อนนี้บ่อนเดิมนั่นแหละค่ะ หน้าร้อนก็จะมาเดินแบบให้ดูคลิปยายเจิมก็มีแต่ความสนุกสนานนะคะทุกคนยายเจิมก็จะพาทุกคนนั่งคุยกันหม่องนี้เนาะค่ะหรือว่าไปคุยทั้งบ้านค่ะทุกคน หรือคุยตรงนี้เนาะคุยตรงนี้ยายเจิมก็จะนั่งเดี๋ยวเอาโต๊ะมานั่งนะคะลาคลิปหม่องนี้แหละค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดนมื้อนี้มานั่งลาคลิปอยู่นี่เนาะค่ะทุกคน มานั่งลาคลิปแบบกับบรรยากาศสวยๆนี่แหม โอ้บรรยากาศก็สวยอีหลีเนาะยายเจิมพาทุกคนมานั่งหม่องนี้แหละค่ะ จะได้ยินบ่ล่ะมันคือไกลแท้ คือไกลแท้ค่ะทุกคน ขยับมาใกล้ๆสิ นี่ ขยับมาใกล้ๆแล้วค่ะถอดแว่นพร้อมค่ะได้ยินเสียงดังฟังชัดบ่ค่ะทุกคนยายเจิมขยับมาหาทุกคนใกล้ๆแล้วนะ <laughs> เอ้ยยายเจิมเนาะค่ะทุกคนก็อยากได้วิวสวยไงก็อยากให้มานั่งคุยตรงนี้ไงก็บ่อยากไปนั่งคุยทางบ้านนะคะอยากมานั่งแบบว่าธรรมชาติแม่น้ำนะถ้าจะนั่งไปฝั่งนี้มันก็นั่งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นย้อนแสงตรงนี้นะมันย้อนแสงยายเจิมก็หาวิธีเอาโต๊ะมาตั้งนั่งคุยตรงนี้ค่ะทุกคน นั่นละ เอา ไอ้คลิปที่แล้วบอกว่าสิมาบอกข่าวดีข่าวอหย่าง มาบอกข่าวเล่าแจ้งทุกคนด้วยค่ะว่า เห็นหน้าไม่ต้องไม่เป็นไรได้ยินเสียงก็พอนะคะทุกคนไม่ต้องดูหน้าหรอกเพราะมันไกลมันก็ไม่เห็นหน้าฟังเสียงเอานะ มาบอกว่า จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะทุกคนจองตั๋วเครื่องบินแล้วเรียบร้อยค่ะกลับเดือนไหนใช่ไหมคะกลับเดือนพฤศจิกาค่ะ กลับเดือนพฤศจิกาด้วยค่ะ แต่ไอ้อุบไว้ก่อนยังมาบอกมือดอก เดี๋ยวถ้าบอกตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนก็จะ มือใดน้อมือใดน้อยายเจิมก็มาบอกมือกลับเดือนพฤศจิกานะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อๆไป จะมาบอกด้วยค่ะว่ามือใด จองตั๋วแล้วเรียบร้อยจองได้โดนปันใดแล้ว จองได้เดือนนึงแล้วค่ะพอมาได้มาสวีเดนได้เดือนนึงก็เข้าไปเบิ่ง แล้วมันบ่เข้าไปเบิ่งว่าตั๋วมันบ่แพงปานใด ก็ไปที่แรกว่าสิไปสายการบินอื่นนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ไปสายการบินอื่นก็ไปสายการบินไทยเหมือนเดิมค่ะนั่นละ สายการบินไทยไอ้บริการดีเนาะค่ะก็บ่อยากไปต่อนะคะก็ไม่อยากไปต่อก็เลย ไปสายการบินไทยนี่แหละค่ะ นั่นละทุกคนกลับเดือนพฤศจิกายนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยววันจะมาบอกอีกนะคะ เอาแค่นี้ล่ะมาบอกข่าวแล้ว ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมกับพระเอกด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello. เอาเบิ่งบรรยากาศตอนทุ่มครึ่งแล้วค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะทุกคนโอ้ยย้อนแสงค่ะ